มดข่าวพาเพลินสวัสดีค่ะ รับฟังข่าวสดๆ กับมดข่าวพาเพลินนะคะทุกคน หนุ่มทนไม่ไหว จะรีบไปเข้าห้องน้ำแต่โดนเทศกิจจับ เมื่อวันที่ 6 พฤษภาคมในเพจ Facebook บิ๊กเกรียนนะคะ ได้มีการรายงาน นายไพโรจน์จันรอด ผู้อำนวยการเขตมีนบุรี มอบหมายให้นายสมศักดิ์โชติศรีสกุล หัวหน้าฝ่ายเทศกิจจัดเจ้าหน้าที่ลงพื้นที่บริเวณถนนรามคำแหง เขตมีนบุรี เพื่อที่จะกวดขันการขับขี่แล้วก็จอดรถบนทางเท้า จับกลุ่มผู้ฝ่าฝืนจอดแล้วก็ขับขี่บนทางเท้า นำเข้าสู่กระบวนการเปรียบเทียบปรับแล้วก็ดำเนินคดีตามกฎหมาย เพื่อความเป็นระเบียบเรียบร้อยแล้วก็ความปลอดภัยของผู้ใช้ทางเท้าร่วมกัน ก่อนเจอชายคนหนึ่งทำสิ่งที่ไม่คาดคิดค่ะ โดยชายรายนี้บอกว่าจะรีบไปเข้าห้องน้ำเพื่อที่จะทำธุระส่วนตัว แต่ก็มาโดนเจ้าหน้าที่เทศกิจจับปรับเนื่องจากขี่รถบนทางเท้าทำให้ชายรายนี้ทนไม่ไหวตัดสินใจทำธุระส่วนตัวในรถของเจ้าหน้าที่เทศกิจค่ะ หนุ่มทนไม่ไหวจะรีบไปเข้าห้องน้ำแต่โดนเทศกิจจับก่อน ขอขอบคุณข้อมูลจากสยามท็อปปิกค่ะ ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์และกดกระดิ่งติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องมดข่าวพาเพลินด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ